ก้อยปลาซิวแม่เอ้ย
ก้อยปลาซิว
เป็นน้อยสอนผู้เดียวยาง เอามือถอยหลังแบบ
เป็นไงเป็นไงต้มปลาดุกต้มโตเลยแซ่บๆ เป็นไงเป็นไง บอกคุกบ่ล่ะเกือบจะบ่ออก
อืม
น่ะเห็นบ่ปลามันโต
อืม
เขาเจ้าได้กินแล้วนี่ เขาสิทันบ่บ่บาด
อืม
หมดมือที่เขาเจ้าลองอยู่หั่นบาด
พี่น้อง ก้อยปลากระซิว เป็นโต
ว่าจังได๋มื้อนี้ก็สิลงไปหาเพิ่นอยู่ดอกไปเนาะ
ต้มปลาก็เป็นโตพี่น้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวยังหลายอยู่เนาะเฮ็ดปลาแดก
ว่าแม่ เอาบ่
เอ้ย ยามอยากเขายังเปรียวไปดอกตำหนองเฮาล่ะ
แม่น เออ
แต่ว่า เขาเจ้าสิจักแล้ว
บ่มีผู้เฮ็ดเอาเป็นดอกสอน
มา ตอนนี้เขาเด้อ
บ่มีผู้เฮ็ดเอาเป็นคือเฮาดอกว่า
ลิ้นฟ้า
เป็นไดแซ่บคัก
ลิ้นฟ้าปาด
อันนี้เปรี้ยวแล้วมากินพร้อมยังแซ่บ
ลิ้นฟ้าปกติแล้วเอามาแล้วจะไปใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นมันแข็ง
แม่น ค่ะ
เขาบ่มไว้เลย อ่อน
แล้วก็น้ำยาก็ก่อนได้กินก้อย
มา
ก็ว่า
สามหน่วยดิสามหน่วยสามคน บกกอก
คุยเบิ่งกันนะแซ่บคักบ่ นี่ผักพี่น้อง
สอนมาเฮ็ดส้มปลาน้อยว่าพ่อ
ผมเงียดดีครับ
ส้มปลาจอม
ปกติแล้วเห็ดสมปลาเห็ดสมปลาน้อยปลาซิวนี่
อืม
เขาเจ้าสิบ่คั้นขี้ออกหลายดิ
อ๋อมันก็ดำตั่ว
คั้นออกน้ำนึงแต่ว่าจะไปคั้นแหลก
เขาสิบีบเอาล้างน้ำเด้
เอาพ่อใหญ่กินอย่าเว้าเฮาบัด
แต่จะบีบหมดมันคันบ่รสขมอย่างน้อยมันก็บ่แซ่บ
ปากอย่าปาก
อันนี้ผมว่าดีเด้
ปลาซิวหนานี่มันบ่ค่อยขมดอก จำเป๊ะ เอ้ย นี่
พี่เด้อยอดกอก
เอาจานได้กินปลาเอาจานใส่ปลาไป
<laughs> เด้ออาจารย์นี่หั่น
อืม กินปลาบ่ขมเด้อ ก้อยไปซิ่วใส่บักกอกสุดยอด เนาะ คือแต่ยังไงวะ มันอยู่ไกลเนาะ ไงเนี่ย
เออ เดี๋ยวพาเบิ่งด่างปลาซิวบ่ได้ไหม
มีขายบ่
อ้ายเราให้อยู่บ่ทันได้เบิ่ง
อิหยัง
ด่างปลาซิว
บ่เอายาวก็ได้พอจัก
เฮ้ยเจ้าให้ผู้ใดไประบุ
บ่แม่นให้ได้อยู่นี่
จัก10 เมตรก็ได้
กายพุ่นแล้ว
แค่อันเฮาบ่ได้ไล่ใส่ยากเด้แค่เฮากางลงไปเฮาก็กู้กลับคืน เอายางไปซิวมัน
ตามมันติดตามขา
เฮาบ่ได้ไล่ใส่ยากดอก
โอ้ก้อยปลาซิวก็แซ่บแล้วว่ะ
ห่วยบ่ทันกินได้เที่ยเนาะปีนี้เนาะ
ครับปลาซิวหัวงอกมันแซ่บ
เดี๋ยวมื้อรุ่นพาก้อยปลานิล ปลานิลหน่อย
เอ้ย
ก้อยโตเลย
ปลานิลหน่อยมันก้อยแซ่บครับ
แม่
มบฉี่ใส่บัดนี้
อย่าไหลอย่าไหล มานั่งก็ดีนั่งก็ดี
โอ้ยน้ำต้มมา ฮะ เดี๋ยวคืนที่บาท
ปลาดุกติดด่างสิบ่
แม่น
<coughs> ด่าง10 เส้น
ก็จะว่าเห็นน้ำคนเซาใส่ดังแล้ว
อย่าไหลมัน
สิเอาเปียวน้องเฮาไปไว้ซะดอกเอาไปหนองท่วมซะดอก
เห็นอยู่เลี่ยมเสาอยู่ผมอยู่ข้า <laughs> ย่างไปเห็นอยู่เสาไปหาปลาดุก
อย่าดื้อ
ว่าบ่หยังหรอกเพิ่นสวบเป็ด สองเทื่อเราตาม ง่าย
โอ้ย เพราะว่ามันกินฮอดเป็ดนี่เด้
มันตัวใหญ่เนาะหามันสวบขาเป็ดขาด
แม่
ไอ้สี เป็ดน้อยส่ำนี้ปล่อยลงเลี้ยงบ่ได้ดิหนองทมมันว่า
อืม
เป็ดก่อยไก่ก่อยก็ยัง
ขาขาดหมดมัน
เป็ดก่อยเสียเบิดนั่น
ปลาดู
เออ ปลาโดหลาย
เดี๋ยวนี้สิอากาศดีลงไปเบิ่งมันอยู่กลับไปนี่
เบิ่งปลาโดอีกอะ
น้องทม
บ่หยังดอกภาษีเราเลี้ยงเป็ดเราให้มันออกไป เล่นเลี้ยวโพด มันยังบ่ทันได้ตีนเปื้มหลาย
อา มันขวกน้ำบ่ทันไว
มันตีนน้อย ไปปลาดูกัดกินเลยดิ
อืม
แต่ว่าคันมันแข็งแรงแล้ว ห้องกากปาบเราปล่อยรวดแล้ว
มันกินฮอดลูกนกเป็ดตัวนี้แม่ท้อง
ปลาโดเนี่ย
เอานกเป็ดพาลูกมันลอยไปออกลอยไปทั้งเทียมันก็ลอยสวบเลยแม่น
สวบเลยว่าติโอ๊ยตาเหลือโตน
บ่ได้เรียกเด้เพิ่นนี่ ขอแต่ว่าทัน
มันสวบไปเบิด
เออบ่ทันมา
มาใส่กันเฮา
ถ้าหมูวุ้นเส้น <laughs> กินได้ยัง
<laughs> โอ้
วุ้นเส้นลงไปมันก็สวบเลย ระหว่างเจ้าปลาเอาว่า เราเป็กเข้าเลย เข้ากินข้าวแซ่บ
อืม
อนุรักษ์ปิ้งไว้อยู่วันใหม่เหมือนเราหมอเนี่ยเนาะ
ก็ใหม่อะไรบ้านใหม่แม่บ่อนนั่นเนาะ
ปาด กินข้าวได้ยาอาม
แบบเนาะโดนๆกินทีหนึ่งเนาะ ตะกี้ส่วนมากเขาสิได้กินตั้งแต่ยามเกี่ยวข้าวเด้
แม่น
เห็นบ่ นอนอยู่หน้าเปียวปลากอดจังสิกินได้ก้อยปลาซิว
ไปยืมอวนเพิ่นไปลากจังซี่เพิ่นก็แพงแพงตะกี้คนยังมาแพงดอกก็เดียวดอก บ่นี่ก็เต็มมีละครับพี่น้องผมเคยไปเซาหน้าเขาเจ้าเห็นเนาะ ปลาซิวหลายหลายเขาเจ้าไปลักเอาของผมกูละคุถัง ป่าอยู่สร้างกับภาษาเอา ป่าเสาตะหน้าทางกับบ่ได้เสาได้มาอ้าวยังบ่สร้างหนีเนาะซั่นเนาะว่า
<chuckles>
ปลาซิวหัวงอกนานี่มันหากินยากเด้มันไม่น่าเกี่ยวเขา
อืม เกี่ยวข้าวก็บ่มีเดะซุมื้อนี้แก่ผู้แท้บ่มีเดะ
บ่มี
เอารถลงเกี่ยวเนาะ
บ่มีปลา <laughs> บ่มีหอดปลาขอน
<laughs> เออ
น้ำเบิดปลาก็เบิด
เห็นว่าแดดๆร้อนๆเนาะเกี่ยวเขาไปฮอดแจกันหน้าเนาะ
เออ
ว่าเป็นปวกอยู่
อืม ซุมื้อนี้บ่ได้ น้ำบ่ขอนแก่ไร่นาแหล้ว แต่กี้เราเกี่ยวข้าวไปมันเป็นบวกอยู่กลางไร่นาเนาะ เราไปบ่ฮอดเนาะ
อืม
ปลาเข็งนี่ โอ๊ย
บ่แม่น
นี่แบบ
เหลือแต่หัวเหลือแต่เกล็ด
ฮะ
บ่แม่นแต่ปลาซิวนี่ปลาคอปลาดุกนี่บักหลายเลยดิเต็มเลยดิ
<chuckles> เออ
ปลาหลวดปลาคอหน่อยนี่เหมือน
เออ
เออ
แล้ว
ที่มันเฮ็ดนาบ่แล้วง่าย
ผมใจเย็นกว่านี้อย่างน้อยก็เด้อครับผมสิใส่เบ็ดเหล้าให้เบิ่งดอกแต่ว่าผมสิใส่เบ็ดปลาหลุดกับปลาแยง
อยู่ไสล่ะพ่อใหญ่
อยู่ห้อง
มันกินเยี่ยอย่างนี้
ถึงก็เดือน
ขี้ไก่เดือน
เสียบโตเลยมา
อืม
บ่
ใส่เบ็ดเปียก
แต่ว่าเราเบ็ดดวงน้อยน้อยเดะปลากะแยง
เบ็ดเบอร์งี้เบ็ด ตะกี้มันมีเบ็ดเบอร์งี้เบ็ดเนาะ
ยัง
เออ
ไปแย่งปลาหลดเด้
เออ
เอาเบ็ดดวงน้อยๆแต่ว่าใส่เขาได้เบอร์3กินนี่หันลำๆๆอยู่หันละบ่ไปใส่ดอก
ถ้ามันปลาตองกินปลาแย่งกินเปียงเข้าเบ็ดที่พอบ่
มันหมุน
มันหมุน
มันแล่นอ้อมอยู่หันละ
จนว่าเข้าจังเบิดเนาะ
โอ้ย ไอ้ปลาซิวมีไข่ติวะ
ว้ายมันก็มีใครสุดแนวละป่ามันเนาะหาวะ
พู้นแหมไข่บักใหญ่นั่นแหม
มันคือไข่ใหญ่แต่สันเด้
โอ้
<chuckles> นำแหละจ้ำลุยจ้ำลุย <chuckles> แซ่บดีตั่ว <laughs>
กินไข่มันเนี่ยพ่อ
อันนี้บ่แพงดอก ผู้ใดสิวางได้ก็สั่งถ้าใส่เบ็ดเปียกปลาย่างปลารสนี่ พอติดปลายเบ็ดพอ
เอามันสิถือกินแต่น้อยๆ
เงียง ถึก แต่เสียหลายกว่านี้กินอิ่มแล้วบ่มาไก่ ใส่หน่อยครับกับรถ
อืม
ใส่เป็นตัวมันต้องปลาคอใหญ่ปูน โอ้ยปลาตัว
ปลาคอใหญ่เบ็ดบ่ดีบ่ได้กินมันดิ มันหลอดกินแต่เหี้ยเฮาซื่อๆเด้
น้องปลาดูเนาะข้างแข็งก็ยังเว้ย
ต้องเอาเบ็ดไอ้เบ็ดกาดาวรุ่นเก่าคนนี้ปลาคอใหญ่มันยังอยู่ เดี๋ยวเบ็ดอันนี้สูบท้องเหลียงสูบตันเหรียญและนี่บ่อยู่มันดอกพ่อ มันเอาไปเบิดนั่นล่ะ มันแห้งมันแห้ง ขมยัง
ขมอำลำอยู่
เดินข้างเดียวกับเหรียญฟันเนาะ
เผ็ดติบัดนี้
บ่
มันปลามันก็บ่ขมนะบ่
อ่า
ครับ
ดินฟ้ากันเนาะเอามานี่กินเลยนี่คือ เพิ่นบ่ทันแห้งทันเหี่ยว
มันกรอบ
ตะกี้เพิ่นกินสมัยเก่าเพิ่นนี่กินแต่ ไปเผาไฟก่อนยังกิน
เออเพิ่น
แม่น
คือมื้อมันกินดิบก็ได้แม่นเพิ่นบ่กินดิบเลยตะกี้
บ่กินดิบเดะเนาะ
บ่
ต้องเผาไฟ
มันเปียกแข็งจั่งใดวะ
เพราะมันขมหลายแล้วเผาไฟมันสิเซาขมนะ
เขียวก็แข็งดิ ดินฟ้าตะเกานี่สิแห้งกว่านี่หลายที่สุดดิ
เออ
หน่วยเว้ยบ่หน่วยน้อยเนาะ
ฝ่ามือเนาะ
ดินฟ้าธรรมชาติตะกี้เพิ่
เออ
นต้องเผาก่อน แต่ซุมื้อบ่ได้เผายาก
ดินฟ้าตะเกานี่ สิบ่มีดอกสีแดงแบบนี้ เขียวอย่างเดียวพี่ก็ละมาก
อุ๊ยสั่นตอนนั้นขาแขน
เออ
ไปกี่ไป
จะว่าสุดปากถุงปุ๋ยเนาะ
ขอก็บ่ได้ดิเพราะว่าต้องซื้อดิ อยู่บ้านตัวข่อยแต่ก็ไปขอดอกมาสูบซื้อหยังบ่ได้
เขาเห็นหน่วยงามๆขึ้นอย่างดินฟ้าซุมือนี่เขาไปต่อยลงมาปุ๊บโอ้มันคักมันหยังดิ่ง
เออ
บัดนี้บักดินฟ้าเขาปลูกไหมเขาเห็นหน่วยพอดีกินต่อยลงมา เบิ่งซะกันกับฟืนแห้งแข็งจี้ดีอยู่หั่น
เออ เออ
ดอกมันก็สูบแซ่บเด้อพ่อ
โอ้ดอกไง
ให้เราเอามาต้มซุปไหม
บ่ขม
เฮาต้มซุปเฮาซุปดอกเจียวเสียงล่ะ
เห็น แต่ม่วน พี่น้องลาวล่ะเพิ่นนั่นเก็บ
ซุปใส่ปลาทูเสียงเพิ่นเห็นหมักดินไหม้เนาะ
เออ เพอิหยังก็บักเพกาว่าติ เอิ้นได้
เขาก็มามันเขาว่าจังได๋เขาโคตรพอปลอม โอ้สาลี่สวยจังเลย
<laughs> พี่น้องลาวเรา สปป.ลาว
พี่น้องลาวเพิ่นมาอยู่ใกล้ครับพี่น้องเพิ่นเอิ้นสาลี่เด้เพิ่นบ่เอิ้นข้าวโพดคือเฮาเด้
เออ บ่หยังดอกแล้วแต่เพิ่นเอื้อนละ
เออ
หักกันแพงกันอยู่นั่นละ
โรง
นี่
ไป
บาลเพิ่นก็เอิ้นโรงหมอเนาะ โรงหมอ
แม่เฮาก็ต้ม
มันก็สิความเพิ่นนี่ล่ะ
พอดีล่ะเพราะว่าเฮาบักดินกันสาลี่เฮาใหญ่เฮาก็ต้มไปขายนี่ล่ะมันบ่ได้ขายไกล
<laughs> เออ <chuckles> โรงหมอเพิ่นว่าโอ้
อ๋อ
เฮาก็ได้ความรู้คือเพิ่นนี่ล่ะ
เออ
เพิ่นมาเอิ้นว่าสาลี
สาลีสาลี
สาลีสาลีก็เป็นข้าวโพด
อืม
อันอิหยังก็เขาว่าหมากสมมอนี่เขาเอิ้นหั้นอิหยังเนาะ เปรี้ยวเนินเขาว่าเปรี้ยวเนิน <laughs>
คืออยู่ดิ
แต่ว่ากี้ควรที่ยังเอิ่นคือเฮาอยู่ พ่อเพี้ยนี่รูปหลวกว่าแดงคืนอยู่ เขาไปเอาเนี่ยมือเขาไปหยังมันหกนะ
อันเปรี้ยวเนินพะนะก็
เออ
อันมีอันเปรี้ยวเนินบ่หยังน้อเปรี้ยวเนิน หมากสมมอพะนะข้อยหัวว่าซั้น
แซ่บขมอำลำ
เขาก็ฟังกันดูอย่างนั้นเหรอ
คุยหากุยทำไงได้ไป
กินให้มันเบิดกินให้มันเบิดได้ว่าได้น้อยๆแต่เบิ่งกินก็บ่เบิดเดะ
แซ่บเนาะ
อืม
มันหากินยากเลยสมัยสมัย
อืม
โอ้ยากอยู่ ยอมรับว่ายากเลยล่ะคันเฮาเจ้าน้ำเพิ่นเจ้าอั่นหมู่เจ้าใส่ๆนี่
ล่ะ
แต่ว่าปลาหมู่นี่มันคือบ่เข้าใส่ว่ะ
อืม
ปลาซิวหัวงอกบ่เข้าดิ
อ๋อมันบ่อยู่น้ำลึกก็แม่นติ
ว่าเขา
บ่แปลกอยู่
มันสิเขาเป็นย่ามนี่พ่อ
เออ
มันสิเขาเป็นย่ามดิ เพราะมีฤดูมันบ่เขาใส่มันก็บ่เขา
แต่ปลาซิวหางแดงนี่เข้าตลอด แต่ปลาซิวหมู่นี่นี่แล้วเลยนี่
อันนี้ปลาซิวปริญญาว่านั่นปลาซิวปสองเนาะ
เออ แปลกอยู่ดิ
<laughs> ปลาซิวปสองบ่รู้เรื่องนี่
ป๊าด
ทำหยังกับเขาเบิด
คำหนักๆนะ เอ้ยพี่น้องฟังไปเขาจะพูดคนเด้อครับ เจ้าจะไม่แตกใครไม่แตกคือจะไปหาหยังบ่ได้หนุ่มเจ้านี่ มื่นกระดอกกระเดียเนาะคว้างก็ได้
อืม
บอกว่าค่อยๆลงเนาะขนาดตามแล้วคันจะหัวเข้าบ่แตก
เออ มันมื่นขี้ไคน้ำ
ต้มปลาดุกก็แซ่บดีล่ะ
ต้มแซ่บกินเลยเด้ออ้าวพ่อใหญ่เราบัด
แซ่บ
พี่น้อง <coughs> เพิ่นน้ำลายไหลนำ
มื่นก็สร้างแล้ว ของอัน น็อกเกอร์ไว้เนาะ ถึงลมก็บ่แตกเนาะเนี่ยเขาเอิ้นเนาะ
แตกแล้วบนหนึ่งคูใบเนาะ อย่าเอาหัวเขาไปห้องปูนเนาะ
<laughs> โอ้มื่นคักมื่นคักบัดนี้ต่อไปนี่มันต้องใส่รองเท้าบูทมันนี่บ่ไหวนี่มื่นเป็นตะเหยียบหินบาด
เออ
แต่ว่าหลายเคยที่แตกส่วนเนาะพ่อเนาะ เอ้าครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็บ่ได้ถือว่าเสียวหลงหลายเอาพอได้อยู่ได้กินมาก้อยมันยังซี่ล่ะ อันนี้ผมก็สิลาจากพี่น้องกันเด้อครับเฮาสิไปไสมาไสก็จังคอยติดตามอีกทีนึง ก็สำหรับมื้อนี้หรือว่าคลิปนี้ ถิ่นฐานบ้านเกิดเฮาก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ